ช่วยด้วยพะนะ ไปช่วย เออ ช่วยด้วยพะนะ ไปดูที่ทำอะไร โอ้โอ้ช่วยด้วยไหนนะน้องเพชรช่วยพี่หน่อย น้องเพชรเอาหนึ่งสองดำเก่งเก่ง อ่ะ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 ช่วยด้วยช่วยด้วยเอาน้องพี่พลอยทำหน่อยพี่พลอยช่วยหน่อยหนึ่งสองเอา เก่งค่ะ อ่ะช่วยด้วยช่วยด้วย ไปไปช่วยหน่อยช่วยหน่อยเร็วๆพี่พลอย น้องเพชรช่วยพี่พลอยหน่อยน้องเพชรเฮ้ย เห็นไหมเขาเล่นด้วยกันเขาน่ารัก เออช่วยด้วยช่วยด้วยอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ อืม อืมน่าโอเค
ขอขอ
โอ้น้องขอลูกน้องขอให้น้องหน่อยเร็วโอ้โอ้ให้ยายเลาะเหรอลูก ไอสิพาน้องเลาะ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 แล้วไปกับไก่สักลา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 มาฮับน้องแน่ ไอสิพาน้องเลาะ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 ไปกับไปสักใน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 
เก่งด้วย
โอ้เก่งเก่งพลอยเก่งพลอยเก่งเออเลาะเลาะเลาะ อาเลาะเลาะ น้องสิพาอายละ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  ป้าบิวมาแล้วเนี่ยป้าบิว อืมป้าบิวโอ้
เลย
อะไรนะลูก
นี่เลย
หนูโดนเหรอโดนตรงไหนโดนตรงหัวเลยยายมายายเป่าให้นะคะฟ่วงหาย no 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 หนูอย่าไปดึงลูกอย่าไปดึง no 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 ไม่เอาไม่เอาไม่ต้องไปดึง ห่อไว้แล้วไม่เอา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 ค่ะไม่เอาไม่เอาไม่เอายาค่ะ เดี๋ยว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  โอ๊ยไม้เรียวกันนะเอาไม้เรียวกันนะก็บอกไงเนาะ ไม้เรียวกันนะอย่า หยุด เอ้า ดูไม้เรียวก่อนนะแป๊บนึง ไม้เรียวก่อนนะแป๊บนึง ไม้เรียวก่อน เอาไม้เรียวก่อนอ้าวหยุดแล้วเหรอ เนี่ยเนี่ยไม้เรียวอ่ะ ใครไม่ฟังยายเนี่ย เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย บอกว่าหยุดก็ต้องหยุด อายสิพาอยู่ไหนนะ อยู่ไหน แอบอยู่ไหน ฮะ เจอไม้เรียวแล้วแอบอยู่ไหน
ไหน
อยู่นี่เหรอ กลัวไหมกลัวไม้เรียวไหม กลัวไม้เรียวไหม จี้
ขอขอ
ไม่ต้องขอเอาไว้ตีคนเนี่ยเวลาเด็กบอกไม่เอาเนี่ยไม่ฟังเนี่ย เนี่ยมันต้องเจอไม้เรียวเนี่ย อ่า มาเลยมาเลยเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเจอไม้เรียวเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ย เนี่ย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 ไว้ตีคนเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยไว้ตีคนเนี่ยสองคนเนี่ยนี่ใครกลัวมั่ง
No no.
กลัวไหม ย่านทะเด้พี่น้องเอ้ย <laughs> เอาไอสิพาน้องเลาะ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  ฮะ อึ๊บโอเค เขารักกันพี่น้อง ที่เขาทำกันก็คือเขาจะมีแย่งของกัน แต่เราต้องดูช่วงนั้นแหละช่วงที่เขาแย่งน่ะ บ่ว่าหยังบ่ว่าแตะแฝดเด็กน้อยเขาเลี้ยงเขาเลี้ยงน้ำบานเขาไปลิ้นน้ำกันเขาก็ยังตีกันเนาะเด็กน้อย แย่งของกันนั่นแหละ ดีดีดี ดี นี่ไม่เลี้ยวยาย ไปพูดแล้ว